ไอ้เหี้ย
มันจะพุ่งดิ
ไอ้เหี้ยน้ำปลาเลยสัตว์
ลอย ไอ้เหี้ยมันจะพุ่งไอ้เหี้ย
โชว์อืดโชว์อืด
มัน
เราอัดวิดีโอนะ
ไปหน่อยโดด
เพื่อนมาทุกคนคนละทีอ่ะ เป็นไงเฮ้ยหน่อยขอทองอันนี้หน่อย
ไง
ขอทองอันนี้
เดี๋ยวไหม
ไปไหนวะ
เดี๋ยวรูด
ไม่หายแล้ว
อุ้ยเมียว
รูด
อันตราย
อะไรวะ
ไปสุดยอดเลย ย้ายทางให้หมดนะ
แพ้แพ้น้องขึ้นแพ้
ไปหนัก
เห็น
ไง
อะไรไม่ไกลอยู่อย่างเงี้ย
ไอ้เกินลงมา
เรื่องราวฟัง
ไอ้ป๊อปไอ้เหี้ยปอบใจไปถึง ไอ้เชียโดนหินเจ็บ นี่ขอบใจไม่ถึงจะกลัว
ไอ้เหี้ยโดนเห็นเมื่อกี้โดนข้างขวาคราวนี้โดนข้างซ้าย เจ็บเลยสัส มึงโดนนะติ๊ก
น้อยขี่ลงนี่
ติ๊กติ๊กโดนนะ
โดน
เมื่อไรจะโดดล่ะ
โดนหินทำไมมันเข้าลงวะ
ไม่โดดสักทีคนถือกล้องนานแล้วนะ
ตอบค่อยทำต่อดิ เอ๊ะ เอ๊ะ ลงดิ นี่คิดกูเข้าในโต๊ะ
โอ้ไม่มีแรงว่ะ
น้อย
ไอ้เหี้ยไอ้ติ๊กเอาขาลงเลย
ลง จริง
ลงด้วย
มึงจะเข้าลงใหม่แล้วเข้าลงมันมันตั้งว่า
มันวืบไง
ไอ้ป๊อปเลยไอ้ป๊อปสวย
<laughs> บอกลูกทำไงอ่ะ
บอกลูกจะเกี่ยวโพแหละไอ้เหี้ย
ไม่โดดสักทีโอ้โห
ตีก่อนนะ
นี่ลอยน้ำลอยน้ำลอยน้ำแบบ
แล้วมึงลงเฟซบุ๊ก
แต่เจ็บว่ะ
เขินหมดแล้วไม่เอาอีกแล้ว ไม่เอาอีกแล้วไง
กูไม่ได้กลัวเสียวแล้วกูเจ็บ
ต้องห้าลงลงลึกไปเลย แล้วก็มือลง
ไอ้ข้าวๆนี่อะไรกระดุม
เนื้อเนื้อข้างในเนื้อที่ต้องอ่ะเฮ้ยลงดิ
เอาเอาไปเอา
ทำใจไว้ตี
ใหญ่พูดได้
ปอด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 พูดได้ปอดปอด